สวัสดีค่ะ AA คอมเมนต์นานาชาติ ไขข้อสงสัยทำไมรอนานที่โรงพยาบาลรัฐ บุคลากรขอชี้แจง 10 ข้อที่ผู้ป่วยควรรู้ จากกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการรอคิวนานและการบริการที่โรงพยาบาลรัฐ ล่าสุดบุคลากรทางการแพทย์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงข้อจำกัดและเหตุผลเบื้องหลัง โดยหวังว่าผู้ป่วยจะเข้าใจและเห็นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่มากขึ้น จากกรณีปรากฏภาพผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ต่างตั้งคำถามถึงการทำงานของโรงพยาบาลรัฐ ว่าทำไมถึงปล่อยให้ผู้ป่วยรอคิวนานหลายชั่วโมง อีกทั้งตั้งคำถามว่าโรงพยาบาลรัฐมีการพักเที่ยงด้วยเหรอ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม แพทย์หญิงสรัญญา พงษ์อุดม โรงพยาบาลอุดรธานี ได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงถึงข้อจำกัดและเบื้องหลังการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ โดยคุณหมอได้ระบุข้อความว่า สิ่งที่คนไข้ควรรู้ก่อนมาโรงพยาบาลรัฐ 1. โรงพยาบาลรัฐไม่เหมือนโรงพยาบาลเอกชน เนื่องจากเรามีงบประมาณและบุคลากรจำกัด 2. หากต้องการความสะดวกสบายและรวดเร็วควรไปโรงพยาบาลเอกชน 3. หากจะมาโรงพยาบาลรัฐควรทำใจไว้ล่วงหน้าว่ากระบวนการทุกอย่างจะช้าถึงช้ามาก ไม่ได้รวดเร็วดั่งใจ 4. เจ้าหน้าที่ทุกคนหมายถึงรวมหมอ พยาบาล ผู้ช่วย ห้องแล็บ และอื่นๆ ทำงานต้องมีการพักกลางวันเพื่อรับประทานอาหารหากผู้ป่วยมีภาวะฉุกเฉิน ทุกคนพร้อมจะให้ความช่วยเหลือโดยไม่กินข้าวดื่มน้ำ แต่หากผู้ป่วยไม่ฉุกเฉิน ขอให้เจ้าหน้าที่ได้พักตามเวลาบ้าง 5. ขอให้ใช้ความอดทนมากหน่อย เราขอให้คนไข้อดทน เพราะเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้ความอดทนเหมือนกัน 6. เจ้าหน้าที่ต้องอดทนต่อปริมาณคนไข้ที่เยอะ อุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอ คอมช้ามาก แล็บช้ามาก ความคาดหวังที่มากขึ้นของคนไข้ อารมณ์ของคนไข้และญาติ รวมทั้งยังได้รับแรงกดดันจากนโยบายต่างๆของรัฐบาลด้วย 7. เจ้าหน้าที่ที่มาโรงพยาบาลและทำงานแบบนี้ทุกวัน แต่คนไข้ไม่ได้มาโรงพยาบาลทุกวัน อันนี้บอกเฉยๆ 8. อย่าใช้อารมณ์และอย่าท้าทายให้บุคลากรลาออก ถ้าเขาลาออกกันจริงๆ คนที่ลำบากคือคนไข้ 9. คำว่าได้เงินจากภาษีของประชาชน เจ้าหน้าที่หลายคนรู้สึกไม่ดี เพราะเขาก็เสียภาษีเหมือนกันและมากด้วย 10. หมอมีงานหลายหน้า บางคนต้องอยู่ดูแลคนไข้ในตึกก่อน บางคนมีประชุม บางคนมีสอน มีผ่าตัด บางครั้งก็ไปตรวจผู้ป่วยนอก อาจจะล่าช้าได้ อย่าคิดว่าหมอมาทำงาน 11 ชั่วโมง ขอบคุณมากค่ะที่อ่านมาจนถึงตรงนี้ เห็นหลายๆคนโพสต์เกี่ยวกับโรงพยาบาล เลยคิดว่าบางทีเราอาจจะต้องเล่าในมุมมองของบุคลากรบ้าง หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไป มีชาวเน็ตจำนวนมากแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ความคิดเห็นแรกบอกว่า ประเด็นนี้เป็นกระแสบ่อยมากครับอาจารย์ แต่เหมือนทุกคนก็ยังไม่เข้าใจกัน และก็ยังมีดราม่ารอบใหม่เรื่องเดิมตลอดเลยครับ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เห็นด้วยทุกข้อค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล และก็เคยใช้บริการโรงพยาบาลอื่นเหมือนกัน ไปแบบไม่นัด รอหมอตั้งแต่เช้าถึงเย็น แต่เข้าใจมากๆ ตอนนั่งรอก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่เขาได้พักกันนะคะ อย่าหาบ่น ไม่อยากรอนาน มีตัวเลือกคลินิกและโรงพยาบาลเอกชนค่ะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แล้วโรงพยาบาลรัฐในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ระบบสาธารณสุขดีแล้ว เขามีระบบให้บริการเหมือนโรงพยาบาลรัฐบ้านเราไหมครับ มีคนตอบความคิดเห็นว่า ที่ไหนก็ต้องรอเหมือนกันค่ะ โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ ถ้าไม่เกือบตายจริง เขาไม่ช่วยอะไรจ้า ได้มีคนแสดงความคิดเห็นไว้อีกว่า โรงพยาบาลในประเทศที่พัฒนาแล้ว จะเจอหมอได้ยากกว่าไทยหลายเท่า อาการไม่หนักต้องไปซื้อยากินเองเท่านั้น อาการหนักแต่ถ้ายังมีสติครบ ต้องเอาตามนัด จะกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่หมอนัด แต่ถ้าอาการหนักแบบจะตายแล้วแถมไม่มีสติอันนี้ได้รักษาเลยแน่นอน ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ